สวัสดีด้วยครับวันนี้กับเกม Minecraft ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Turbo Kart Server ไปเร็วกันกับคุณ KONGROCKER มิสเตอร์ก้องล็อกเกอร์ เอากล้องไม่เปิดเหรอ
ไม่ไม่เปิดหรอก แน่แน่แน่นะครับ เขาใช้ skin เนี้ยเขา
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
เขาเขาเปลี่ยนเองอะ
เปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนได้
กล้องทำไง
กดคลิกขวาที่ เอ็น พี ซี ไงแล้วก็กดข้างล่างสุดที่ตรงกลาง Cast Select มันเลือกสี
อ๋อ โอ้ไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เดี๋ยว นี่เราต้องอันนี้สเพคครอป เขาเอาอันเนี้ย เนี่ยอันนี้ เขาใช้อันนี้สีเขียวแน่นอนแน่ใจ
เบอร์สามเหมือนกันเลยเฮ้ยเบอร์สาม
ไปเข้าเกมกันเถอะ
เอา
เอา
เนี่ย ไอ อันนี้ เอาแล้ว
อ่าเราเราต้องวิ่งรอ รอคนเข้ามา งั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน
ได้
อ่าตอนนี้ก็จะเริ่มแล้วนะจ๊บ
เริ่มแล้วนะครับโอ้โหตกกัน ไป
เฮ้ย เขาอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
บีบแต่แป๊บ อันดับ ready
แม่
set go
เฮ้ยรถไม่ไป
อ่า lap one สว่าเอ่อคอมกล้องไม่ดีแบบสุดๆเลย
ค้างอ่ะ
<laughs> ไปแล้วครับ อุ้ยครับได้อะไรครับ เฮ้ย แอบปาไปใส่ โอ้ย ติดติด
เอาความสักใหม่ก่อนนะ
ฮะ
เขา disconnect เฉยเลยเบน
เอ้า เน็ตกล้องไม่ดีอะดิ เน็ตสีแดงไม่ดีอะดิกล้อง เน็ตสีแดงไม่ดีอะดิ ห้ามพูด <coughs> นี่เราเราลื่นไหลไม่มีกระตุก
เส้นทาง
เอ้ย มีไฟ power ตูม กล้องชนะแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรอ ไปแรงหน้าเลย ตึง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 
โอเค
เดี๋ยวเราไปหา
ฟึบ
เบนเบนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันขี่กล่องเพลงวะ
ฮะ เห็นอะไร
เขาเห็นเบนขี่อะไรบางอย่างไม่ใช่รถ
ก็ก็ไม่ได้ใช้ texture pack อะดิ
อะไรนะ มันจะแพ็กไม่โหลด
ตึมตะดึม
เดี๋ยวเขาออกเข้าใหม่แล้วกัน
เขาขี้กล่องเพลง เหรอ
ใช่
โอเคตอนนี้เราก็เปิดเผยเซิร์ฟไฮพิกเซลได้แล้ว
เดี๋ยวเขาออกเข้าเกมใหม่ โอเคโหลดโหลด โหลด
โอเค
เขา
หลักนิด
โหลดโอ้ยโอเคโหลดแล้ว อ้อแหลกแหลกโอเค เนี่ยได้ชุดนี้ชุดเท่
ชุดอะไรเหรอ
ชุดที่มันโชว์กับรถข้างๆสีแดง
อ๋อ
มันเราเป็นชุดเป็นเจ้าหมวกเขียวตรงเนี้ย เฮ้ยหมวกเขียวเท่กว่าเอาหมวกเขียว ครับ
เฮ้ยจรวด missile
เดี๋ยวค่อยไป ข้ามตลอด ไปไปไหนแอบไปของเรากัน
ไปไหน
มาแล้ว
ไปไหนเหรอ
ไปเอาข้าวอ่ะ เฮ้ยตอนเริ่มข้าว ไปไป
ก็ไม่ได้ดูใครอยู่ใช่ไหม ไม่ได้ดูอยู่ใช่ปะ
ไม่ได้ดูยืนนั่งไหว้ครับเลยอ่ะ
โอเค
ยืนนิ่งแบบกินข้าว
โอ้ยแลบสองอะ
เข้าไปดูเลยดีกว่า อ้าว มันรอเลยดีกว่า
ฮะ
ออกแล้ว เข้าไปดูไม่ได้
ชอบเสียงเพลงมันดิ
ตึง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  เขาเจอคน skin เดียวกับไอ้บ๊อบ
เหรอ ไอ้บ๊อบ เอ่อฮีโร่บายอะนะ
บ๊อบที่มันเล่นอันนั้น
แล้วมันชื่อบ๊อบปะ
ใหม่ skin มันคล้ายๆกัน
ซอไอ้บ๊อบอะเกรียน บ๊อบอะมันว่าจัด skin คนนี้ เราต้องว่าข้อหาบ๊อบไว้ก่อน เพราะบ๊อบมันเป็นคนที่ไม่ดี เฮ้ย อีกสามสิบวิ รีบแป๊บ อีกสามสิบวิเกมจะจบ now ยี่สิบ ไม่สนแล้วสนชนะอย่างเดียวแล้วตอนนี้ no ไม่ทันแน่เลย อีกสิบวิ ไม่นะ สี่สามสอง หนึ่งเอ้า เขาอยู่หน้าเส้นชัย ไม่ทันอ่ะ โอ้ เล่นอย่างอื่นหรือว่าเล่นอันนี้อีก โอเค รอแป๊บ กำลังออก
โห